มาดูความคืบหน้าคดีที่บอกไปนะคะเรื่องของคดีการฟอกเงิน ซึ่งเมื่อวานนี้ศาลอาญามีคำพิพากษาให้อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนั้นจำคุก 20 ปี แต่ในชั้นศาลนั้นทางอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้ให้การรับสารภาพ จึงลดโทษเหลือจำคุก 10 ปี ในความผิดตามพรบการฟอกเงินค่ะ โดยศาลอาญาได้มีการนัดสอบปากคำให้การของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และพวกนะคะรวมแล้ว 6 คนด้วยกันในคดีการฟอกเงิน ซึ่งในขณะที่อยู่ในชั้นศาลนั้นพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ได้แถลงต่อศาลนะคะว่าจำเลยทุกคนยอมรับสารภาพผิด ซึ่งขณะเกิดเหตุตนเป็นผู้สั่งการให้จำเลยอื่นๆ ปฏิบัติตามคำสั่งทุกประการ เนื่องจากตนเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทำให้มีความเคารพน่าเชื่อถือ จึงขอให้ศาลเมตตาพวกจำเลยด้วย ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยทั้งหมดให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาและมีความผิดจริง จึงมีคำสั่งพิพากษาทันที ให้จำคุกพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์จำเลยที่ 1 จำคุก 20 ปี แต่รับสารภาพลดโทษเหลือจำคุก 10 ปีพลตำรวจตรีโกวิทวงศ์ลุ่งโลจน์อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจำเลยที่ 2 จำคุก 10 ปี สารภาพลดเหลือ 5 ปีพลตำรวจตรีบุญสืบไพรเถื่อน อดีตผู้บังคับการตำรวจน้ำจำเลยที่ 3 จำคุก 3 ปี สารภาพลดโทษเหลือจำคุก 1 ปี 6 เดือน ส่วนนายชอบชินประภาจำเลยที่ 4 นางปิยพันธ์ชินประภาจำเลยที่ 5 นายเลิงศักดิ์ศักดิ์นรงเดชจำเลยที่ 6 และนายสวงมุ่งเที่ยงจำเลยที่ 7 มีคำพิพากษาจำคุก 10 ปี รับสารภาพลดโทษเหลือจำคุก 5 ปี หลังจากมีคำพิพากษาจากศาลแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ควบคุมตัวอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพวก กลับไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที